ติวติวพิภพมัจจุราชไร้คลาด พิภพมัจจุราชตอน ฝาแฝด ฉันได้ข่าวมาอีกแล้ว ว่า คราวนี้เนี่ย มันมีฝาแฝดนรกมาอีกแล้ว และฉันได้รับข่าวว่ามันตุยเรียบร้อยแล้วไปล่ามันมา เฮ้ยมานี่ รู้ไหมว่าพวกเจ้าทั้งสองคนเนี่ย โลกตัญญูกตเวทีกับพ่อแม่ ไม่กตัญญูกตเวทีกับพ่อแม่ สงสัยมันจะต้องตกนรกขั้นสูงสุด พวกเจ้าทั้งสองคนต้องไปชดใช้กรรมในอเวจีมหานรก ไม่ดูแลพ่อ